ทำไมนะ
โทรศัพท์มันยังเล่นตัวเองได้อยู่ไหม
ยังเล่นตัวเองได้ อือฮึ
กันน้ำไหม
มันก็ไม่เรียกว่ากันน้ำ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ตอนนี้ ได้แล้วล่ะ
แม่
ได้แล้วล่ะ แต่คราวหน้าเราจะระมัดระวังโอเคไหม <chuckles>
แม่สัญญานะว่าแม่จะถอยไป
โอเคค่ะ ได้ค่ะ <laughs> คุณอยากสาดน้ำใช่ไหม แล้วคุณร้องไห้ทำไมคะเมื่อกี้ คุณตกใจเหรอคะ หรือคุณเสียใจ
ลง ตกใจอ่ะ
เป็นไรนะ
ตกใจ
ตกใจ ไม่เป็นไรนะ โอเคแล้วยัง อ้า <laughs>
เอาไม่เอาชุดมาเปลี่ยนแม่แม่แม่
แม่ แม่ไม่มีชุดเปลี่ยนนะคะ <chuckles>
แม่ถึงเราไม่มีชุดเปลี่ยนก็แค่กลับไปกลับไปอาบน้ำตัวเอง
ได้ แต่ว่าแล้วแม่จะเป็นยังไง ถ้าที่รักอะ ที่รักแก้ผ้าอยู่บนรถได้ แต่แม่ไม่ได้ไงใช่ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
อ้าว แม่ก็โป๊เปลือยอะสิ
ก็เราก็จะได้จับนม
ว้าย เราจะได้จับนม <laughs> โอเคแล้วยัง หายเสียใจแล้วยังคะ เล่นต่อนะ เราเหลือเวลาอีกสิบนาทีจะกลับบ้านนะคะ โอเค โอเค